เกษตรจังหวัดมุกดาหาร ร่วมศึกษาดูงานโครงการอุตสาหกิจกัญชงครบวงจร วันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกา นายประจัญ ขันพิมล เกษตรจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วย นายคมกริช ไตรยศ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ นางศุภพิต พิทักษ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ร่วมศึกษาดูงานกับนายปรีชาเจริญทรง คลังจังหวัดมุกดาหารและคณะ พร้อมรับฟังการนำเสนอข้อมูลการปลูกพืชเศรษฐกิจกัญชง พร้อมหารือถึงแนวทางการผลักดันพืชกัญชงให้เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ เพื่อยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายกิตติคม แก้วนพจิต รองกรรมการผู้จัดการสายกลยุทธ์องค์กร บริษัทเอ็นเนอร์โกรประเทศไทยจำกัด ให้การต้อนรับและนำเยี่ยมชมความคืบหน้า โครงการอุตสาหกิจกัญชงครบวงจร พร้อมทั้งนำชมการดำเนินงานของกิจการ ณ บริษัทเอ็นเนอร์โกรประเทศไทยจำกัด ตำบลคำมะฮวน อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร
ความต้องการของพี่น้องจริงนะครับ